เป็นผู้ชายอ่ะผมคิดว่าเป็นผู้ชายเป็นเป็นเงามืดๆจะยืนจ้อง
อื ม เราจะมีพื้นที่ว่างมันจะมีหมอนอยู่รู้ไหมเขาเอายังไงกอด
โห
กอดอย่างนี้ที่ผมหลอนก็คือเหมือนเขาพูดไม่ใช่เป็นภาษาไทย
แล้วแล้วผมก็หันไปดูแบบฝั่งป่าช้า
อืม
อืม
ผมหันไปดูอะไรขาวๆอ่ะแบบนั้น
ที่ลาวเขาเขาถือเรื่องนี้แบบว่าถ้าเราไปต่างถิ่นหรือว่าเราเจออะไรที่มันแปลกๆอย่าทักถ้าทักแล้วเขาจะ
ใช่ครับ ผมพูดขอโทษเตะ
First Carol Kevin Edwards.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมนะครับคุณนสึนะครับ วันนี้เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับใน Me Challenge นั่นเองนะครับ เดือนนี้ก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นเดือนที่ทุกคนก็ต่างรู้กันว่าเป็นเดือน Halloween นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่มันเกี่ยวกับเรื่องหลอนๆเรื่องผีๆเรื่องใดๆก็ตาม
อืม
ที่เกี่ยวกับความสยดสยองนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มีน้องๆนะครับ แขกรับเชิญของเราทั้งหมดสามท่านนั่นเองนะครับ เดี๋ยวให้แนะนำตัวตั้งแต่ฝั่งนู้นก่อนเลยแล้วกันครับ
สวัสดีครับผมดีนนูรดินกาฮาครับ
ครับสวัสดีครับผมเวียงเวียงคำจันทวงศานะครับมิสเตอร์มีครับ
สวัสดีครับผมโอเว่นเฮืองประเสริฐสุดาวงศ์มิสเตอร์มีครับผม
อ่าซึ่งวันนี้น้องๆของเราทั้งสามคนก็มีทั้งไทยด้วยแล้วก็มีทั้งน้องๆจากทางฝั่งลาวด้วยนะครับซึ่งวันนี้ก็จะมาฟังตำนานไม่ว่าจะเป็นทั้งไทยเอ่ยลาวเอ่ยแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องศาสนาด้วยต้องมา
ใช่
อ่า
รอฟังกันว่ามัน ลักษณะมันมันจะเป็นยังไงวันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเรื่องเล่าหลังเที่ยงคืน
อืม
เนาะมันเป็นเรื่องเล่าแบบว่าเรื่องเล่าผีๆเรื่องเล่าสยดสยองหรือเรื่องเล่าที่ตัวเองเคยพบเคยเจอแล้วกัน
อ่า
ให้ใครเป็นคนเริ่มก่อนดีครับ
ให้พี่ดีไหม
คนคนกลางดีกว่าไหม
เฮ้ย
ผมรอเรื่องคุณมานานแล้ว
เออ
ได้ข่าวว่าเรื่องนี้น่ากลัวมาก
แต่ว่ายังไม่มีใครได้ฟังนะแต่ได้ข่าวว่า
ยังไม่มีได้ข่าวอย่างเดียว
น่าน่ากลัวมากแต่ยังไม่มีใครได้ฟังอ่า
โอเค
เรื่องของผมครับมันเป็นเรื่องเมื่อประมาณสองปีก่อน
อืมครับ
อันนี้เป็นตอนที่ผมประกวดที่ที่สปปลาวนะครับก็ตอนนั้นคือเป็นช่วงเก็บตัวแล้วก็ต้องนอนกับเพื่อนอีกคนนึง
ครับผม ครับ
แล้วเพื่อนคนนั้นอ่ะเป็นเป็นคนทางฝั่งฝั่งลาวแล้วก็ภาคใต้อ่ะภาคใต้ของลาว
อืม
แล้วทีนี้เขาก็มาเล่าให้ผมฟังว่าเขาอ่ะไปเจอวัตถุโบราณอันนึง
อืม
แล้วเขาอะไปหยิบของเขามา
หน้าตาเป็นไงรู้ไหม
มันเหมือนเหมือนพระแต่ไม่ใช่พระอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
มันจะเป็นกล่องเล็กๆสี่เหลี่ยมอะไรเออมันเป็นของโบราณแล้วทีนี้เขาก็เก็บมาไว้ในตัวใช่ไหม
เล็กๆโอเค อืม ครับ
แล้วเขาก็ฝัน
เออ
เขาฝันว่าสิ่งที่เขาเอามาเจ้าของมันอ่ะมาตามเอาคืน
อ๋อ
ว่าให้เอาไปส่ง แล้วที่พีคกว่านั้นไปรู้ไหมวันนั้นอ่ะที่นอนนอนด้วยกันแต่มันเป็นเตียงคู่ใช่ไหมแล้วก็ผมก็นอนแล้วตอนดึกๆผมก็หันหน้าไปฝั่งฝั่งเตียงเขาอ่า
ฝั่งเตียงของเขาครับ
แล้วทีนี้ผมอ่ะเห็นเห็นเลยนะเห็นแบบเห็นจะๆเลยอ่ะตัวเป็นๆเลย
ตัวเป็น ตัวเป็นๆเลย
โอ
แต่แต่ไม่เห็นหน้าแต่มันจะมืดมันจะ
้ ลักษณะมันประมาณไหนครับพี่เวียง
เป็นผู้ชายอ่ะผมคิดว่าเป็นผู้ชายเป็นเป็นเงามืดๆจะยืนจ้องคนที่เขาเอาของเข้ามาใช่ไหม
อืม
แล้วผม
ขนลุก
ผมก็นอนแต่ผมขยับไม่ได้นะ
อืมอืม
เหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะ
อ๋อ
มันผีอำอ่า
เหมือนโดนอำด้วย
อ่าเหมือนพี่อำ
feel ผีอำ
อืม
อ่าผมก็ดูดูไปสักพักเฮ้ยทำไมขยับไม่ได้วะ
อืม
อืม
ตอนนั้นคือขนลุกแบบซูดเลยอ่ะ
อืมอืมอืม
ก็ตั้งใจดูนะแล้วก็เรียกเรียกเพื่อนเฮ้ยเฮ้ย มีคนมาหามึง แต่มันก็ไม่ตื่นนะเหมือนเราพูดพูดอยู่แต่มันมันไม่ได้ยินเสียงของเราอะเออเสียง
มันไม่ได้เสียงไม่ได้ออกมา
อืม
เสียงเราไม่ออก
อ่า
อือ ๆ ๆ
มา
อืม
ก็ดู จน วิญญาณตัวนั้นที่ที่เขายืนอยู่อะหันมาฟังผมเลยวึบทีหนึ่งแบบโอ
หันคือหันมาหาเล้ยคือ
ยแบบ
คือสบตากันเลยไหม
หันมาหันหันมาทั้งตัววึบอย่างนี้โอ
โอ้โฮ
้ ยผมแบบ
ตาจ้องตาเลยไหม หรือว่าไงโอ้โฮ
ใช่ เห็นแค่ตามันมืดแต่เห็นแค่ตาตาแดงๆเหมือน
อืม
เขาเรียกอะไรเหมือนวิญญาณที่โดนอุบัติเหตุอะไร
อื
อ๋อ
เป็นคราบเลือดมืด
เออ ๆ
ม
มืดอะไรเงี้ยคือตอนนั้นขยับได้ก็คือ
ตา
ตา
อืม
หลับตาปุ๊บสักพักหนึ่งผมก็คิดว่าเฮ้ย น่าจะไปแล้วแหละแ
อ่าอ่าคิด
อืม
ต่แต่ตัวแต่ตัวก็ยังขยับไม่ได้เหมือนเดิมน่าจะไปแหละลืมตาขึ้นมาอีกทีก็อืม
คิดว่าเขาน่าจะไปแล้ว คืออยู่ข้างหน้าเราเลยเหรอ
ยังอยู่เลยยังอยู่เลยยังอยู่เลย
ยังไม่ไปเลย
ยังไม่ไป
โอ
โอ้โฮ
ยังอ้ยู่ตรงนั้นแบบ
ย
นานไหมครับ?
เห็นแค่วิสองวิอ่ะแต่เราก็ไม่กล้าจ้องหน้าเขาไงเพราะ
อ๋อหลับตาเลย
อืม
เพราะความกลัวของเราอ่ะแล้วในใจของผมตอนนั้นคือท่องนะโมตัสสะ
อืม
สามรอบท่องจบปุ๊บก็ลืมตาขึ้นมาอีกทีก็ไม่เจอเรื่องราวตอนนี้ก็พอตื่นขึ้นมาก็ไปเล่าให้เพื่อนๆฟัง
อืม
อืม
เพื่อนก็ไม่เชื่อแต่ไอ้คนที่นอนข้างผมอะเขาบอกว่าเฮ้ยกูเอาไปคืนแล้วนะทำไมยังตามมาอยู่ หายแล้วจะทำยังไงดี <laughs> ชิบหายจะทำยังไงดี
เออเออเออ
ผมก็กลัวเขาเขาจะมาตามผมไงทีนี้เพราะว่านอนด้วยกันแต่ก็หลังจากนั้นก็ก็ไม่มีนะก็
ก็ไม่ได้เจอไม่
ก็ไม่ได้
เออ
ได้อะไร
เจอ
ใช่ครับก็
เออก็เหมือนเขาก็แค่อาจจะเขาอาจจะมาแบบในในเชิงขอบคุณก็ได้นะบางทีแล้วหรือหรือยังไงเราก็ไม่รู้หรือหรือ
เออผม
อืม
เขาอาจจะแบบว่าจริงๆถ้าคืนแล้วเนาะมันก็ไม่น่าจะไม่น่ายังจะมาอีกอะไรแบบนี้
ใช่ เขาก็บอกว่าเขาเอาไปคืนแล้วแล้วก็เขาเรียกอะไร ขอขมาเขาแล้วว่าเออเอามาคืนแล้วนะแต่ผมก็ฝันมันไม่เชิงฝันอ่ะมันเป็นความจริงอ่ะที่แบบเห็นแต่ตัวขยับไม่
อืม อืม
อื
ได้อ่ะแบบ
อ ๆ ๆ
อืมอืมมันเป็นเชิงผีอำอะนะครับอืมอืมอันนี้คือจะจะเลยในชีวิต
ที่ อืมใช่ จะจะเลยนี่คือครั้งแรกที่แบบผมเจอ
แบบ เจอแบบโอเครู้รู้แหละว่าแบบเออ
เจอแบบ เออ
ชีวิตหลังความตายมีจริงอ่ะ
ใช่
อืม
อ่า
พอเจอจริงๆก็อื้อหือขนลุกอ่ะขนลุกอยู่เนี่ย
อืม
เป็น
จริง
ก็เป็นเรื่องราวของฝั่งทางสปปลาว
อืม
เนาะอีกนิดนึงแล้วกันพี่เวียงแล้วในไทยนี่เคยเคยเจอบ้างไหม
อืม
ก็ก็เจอครับนี่แหละที่ที่เราอยู่นี่แหละ
เฮ้ยจริงเหรอ?
อ๋อที่เราอยู่นี่เลยเหรอ
จริง เดี๋ยวอันนี้ขออุ้มไปก่อน
อ่ะ งั้นขออุบไว้ก่อนแล้วกัน
เอออยากให้เพื่อนๆเล่าก่อนว่าเรื่องของเพื่อนๆจะจะน่ากลัวจะอะไรขนาดไหน
โอ้
โอเคโอ้ทำให้รู้ว่าแบบว่าเออคือคนเราถ้ามันไม่เจอกับตาหรือไม่เจออย่างเงี้ยมันไม่
ใช่
อืม
เชื่อนะทีนี้ท่านต่อมาเลยดีกว่าพี่ดีนก่อนแล้วกัน
อ่าพี่
อา ๆ ผมก่อนแล้ว
อ่า
ดีนก่อนอืมอืม
กันนะครับ
อยากอยากรู้เหมือนกันคือด้วยความที่พี่ดีนก็เป็นศาสนาอิสลามเนาะ
อะฮะ
ทีเนี้ยเขาก็จะมีความเชื่อใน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 รูปแบบของผีหรือซาตานหรืออะไรแบบนี้อีกรูปแบบหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ดีน
อืม อืม ไซตอนครับ หรือญิน
ไซกรหรือยินอ่ายินคือ
ใช่ครับ
ใส่ตอนยินอ๋อ
วิญญาณหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมเคยแบบว่าประสบพบเจอหรือแบบเคยมีเรื่องเล่ายังไงที่แบบว่าโหเรารู้สึก กลัวจริงๆกลัวมาก
ก่อนอื่นผมต้องอธิบายก่อนว่ายินของอิสลามอะ
ๆอืม
ถ้าตามในความเชื่อแล้วก็คือยินอาจจะมีสองประเภทครับ
อืม
อืม
ก็คือเหมือนเหมือนเหมือนคนนี่แหละครับ
อืม
คือมีฝั่งดีก็ไม่ดีเหมือนคนเลยฮะ
อืม
อืม
เขาเหมือนกับว่าอยู่ในโลกคู่ขนานใช้ชีวิตเหมือนเรานี่แหละเราไม่สามารถเห็นเขาได้แต่เขาสามารถเห็นเราได้
อ่า
อ่าประมาณนี้ก่อนผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่คนเห็นเห็นมันถือว่าเห็นผีนั่นนี่นู่นในอิสลามอ่ะในความเชื่ออิสลามคือนั่นคือไม่ไม่ใช่คนนั้นนะคนนั้นคืออยู่ในหลุมฝังศพแล้วอยู่ในอีกโลกหนึ่ง
อ๋อคือคืออีกโลกหนึ่งละ
อีกโลกหนึ่งแล้วแต่แต่ที่เห็นก็คือยินที่มันแปลงกายมาให้เห็น
อ่า อ๋อสิ่งที่เราเห็นน่ะหรือผีตนตนนั้นน่ะไม่ใช่คนคนนั้นแล้วไม่ใช่อีกแล้ว
เพื่อจะมาหลอก อืม ไม่ใช่ละ ไม่ใช่เลย
อ่า
แล้วอย่างยินหรือไซตอนเนี่ยเขาจะมีอายุเป็นพันกว่าปีแล้วเขาจะรู้เรื่องทุกอย่างที่เกี่ยวกับเราหรือพื้นที่ตรงนั้นนั่นแหละ
เขาจะทำอะไรแบบแบบคือก็จะเหมือนกับทำเหมือนคนคนนั้นได้เลยอ่ะ
ใช่เป๊ะมาเลยอ่าส่วนประสบการณ์ของผมนะฮะที่เจอครั้งแรกในชีวิตเลยตอนนั้นอายุยี่สิบห้าเกี่ยวไหมเบญจเพสใช่ปะ
อ่า
อืมอืม
ของพุทธอ่ะก็จะเป็นเบญจเพส
จงพุทธอาจ
อืม
อ่าช่วงนั้นผมไปอยู่เหมือนเป็นอพาร์ตเมนต์ใหม่ สดๆเลยคนยังอยู่ไม่เต็มเลยเป็นห้องลักษณะที่แบบว่าปิดผ้าม่านอย่างเงี้ย
มันห้องมืด
ห้องมืดไม่เห็นอะไรเลย
อืม
อืม
แต่ผมก็นอนอยู่ใช่ไหม สักพักหนึ่งเรารู้สึกว่าเราใกล้ตื่นแล้วแหละพอเรารู้สึกว่าเฮ้ยจะตื่นเฮ้ยทำไมขยับไม่ได้เป็นการที่แบบเฮ้ยกำลังเถียงกับตัวเองเฮ้ยกูฝันหรือเปล่าเฮ้ยหรือว่าเราเฮ้ยอะไรยังไงดิ้นแค่ไหนก็ไม่ได้จนเรานึกถึงเพื่อนที่เคยเล่าให้เราฟังว่าผีอำมันเป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้เราก็มีความรู้สึกคิดเลยเฮ้ยหรือว่ากูโดนผีอำแล้วยิ่งคนไม่เคยตกใจสั่นเลยทีเนี้ยสั่นเลยสักพักหนึ่งปั๊บแหมมาเลยเหมือนมาแบบแสดงตัวว่าอืมมึงคิดถูกแล้วกูอำมึงอยู่
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่ อืม อ่า กำลังกำลังโดน
อ๋
เอ
อำ
อ
อลักษณะที่พี่ดินเห็นนี่ลักษณะเป็นยังไงครับ
โอ้ เป็นผู้หญิงแน่นอนเพราะว่าเขาเป็นผมฟูๆอ่ะ
อ่าอ่า
ผมแบบกระซับกระเซินผมประมาณผมบ๊อบ
อืม
อืมอืมอืม
อืม
ฟูมากลักษณะการอำของผมอ่ะมันเป็นแบบมันเป็นเตียงนอนใช่ป่ะเวียงเวียงเวียงเป็นผม
อ่า อ่าอ่า
เราจะมีพื้นที่ว่างมันจะมีหมอนอยู่รู้ไหมเขาอำยังไง
อ่า
กอด
โห
กอดอย่างนี้
แต่เราขยับไม่ได้
ขยับไม่ได้
อืม
คือมันไม่ได้อำทับนะ
feel เหมือนโดนผีข่มขืนไหมอย่างนี้
อ่าอันนี้ยังไม่ข่มขืนเหมือนกอด
เหมือน
อืม
เหมือน
กอ
กอด
คนเราเวลานอนกอดอย่างนี้เลยผมก็แบบเรารู้สึกเฮ้ยเหมือนมีอะไรเราก็ทำได้แค่เหมือนที่บอกอะใช้ลูกตา
ขยับแค่ตาอ่าใช่
เราก็มองเงี้ยแบบมองเงี้ยจะหันมองนะเขาไม่ให้มองไปกับกอดแล้วก็จับนี้ไว้ไม่ให้เรามอง
อืมขนลุกเลยขนลุก
กอด กอดได้แค่ลูกตายิ่งเราเห็นใช่ป่ะ
อ่า
โอ้โหเหมือนเหมือนเขารู้ว่าเรากลัว
อืม
เออ
เขาหัวเราะ
เฮ้ยแต่แต่หน้าเขาน่ากลัวไหมเห็นเห็นหน้าเขาไหม
เป็นหน้าดำดำดำมากมันดำกว่าความมืดปกติในห้องเรามืดแล้วใช่ไหมมันดำยิ่งกว่านั้นอีกอะมาก
แต่แค่คือเห็นเห็นสภาพแบบเออเรารู้แหละว่ามันโครงมันเป็นประมาณไหนคนตัวเล็กตัวใหญ่เห็นผมเห็นอ่า
อืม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 เป็นเพศระบุเพศได้
อ่า
แล้วก็เสียงด้วยเป็นเสียงผู้หญิงแน่นอนแล้วที่สำคัญที่สุดคือผมก็ท่องแบบอ่าเหมือนเหมือนเหมือนไทยพุทธก็จะมีอะไรนะเมื่อกี้
อ่ามีนะโมตัสสะเมื่อกี้
อ่าของ ความเชื่อผมก็มีเหมือนกันด้วยความกลัวมันท่องถูกถูกผิดผิด
อ่า
อ่าอ่า
อ่าอ่า
หัวเราะใส่ผมอีก
หัวเราะด้วยด้วย
เหมือนเยอะเยอะเย้ยอ่ะสุดท้ายที่หลุดได้คือผมไม่รู้ทำอะไรละนาทีนั้นมันรู้สึกว่านานมากผมเลยนึกถึงพ่อแม่ตะโกนแบบพ่อแม่ช่วยด้วยด้วยความที่เรารู้สึกว่าเรากลัวที่สุดในชีวิตแหละณตอนนั้นอ่ะ
อืม อืม
สักพักหนึ่งปั๊บหลุดเลย
ก็คือลุกขึ้นมาได้
ลุกขึ้นมาได้เลยคือแบบเหงื่อเต็มแบบแบบหน้าซีดคือแบบอื้อหือเหมือนกับว่าใช้พลังการต่อสู้
อืมอืม เออเออเออ
อ่านั่นแหละ
อืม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 เข้าใจเรื่องนี้เลย
เหมือนพี่ฝืนอย่างนี้ใช่ไหม
จริงนะ
มันฝืนแล้วฝืนมาตลอดอ่ะ
มัน มันเราพยายามฝืนเราพยายามเหน่งหรือว่าเราพยายามลุกแต่มันทำอะไรไม่ได้ก็
อืมอืม
อ่า
คือขยับได้แค่ลูกตาก็คือ
ลูกกระตาใช่ใช่แต่ที่ผมหลอนก็คือเหมือนเขาพูดไม่ใช่เป็นภาษาไทย น่าจะเป็นภาษาเมียนมาไม่ก็กัมพูชา
ไม่ใช่ยาวีด้วยไม่ใช่ยาวีด้วย
ไม่ใช่ยาวีด้วยณ
อ๋อ
ตอนนั้นนะผมว่าน่าเป็นคนงานที่เสียชีวิตที่กำลังก่อสร้าง
ตึก
อาคารตึกนั้นอยู่
อ๋อ
อืม
เพราะว่าตรงนั้นเป็นแรงงานแบบเข้ามาก่อสร้าง
แล้วก็เลยแบบอาจจะแบบเสียชีวิตนะสถานที่นั้นอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งเข้ามาอยู่ซะด้วยแล้วก็เลย
ใช่ณตอนนั้น บอกบอกสถานที่ได้ไหมฮะเอาบอกบอก
ใช่
บอกจังหวัดอยู่
แค่ทำเลอยู่ฝั่งธนครับ
ฝั่งธนเหรอ
ฝั่งธนใช่ครับ
โอ้
สี่แยกบ้านแขกแต่ผมไม่บอกว่าตึกไหนนะ
อ๋อไปไปดูเอา
อ้าวไปลุ้นเอากันครับใครใครก็จะเป็นผู้โชคดีก็ไปรอลุ้น
อ่า
ก็ลองลองดูเผื่อ
คนละโชค
ใครที่แบบว่าเคยเจอผู้หญิงคนนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาคอมเมนต์
อ่าคอมเมนต์ได้นะฮะ
มาบอกกันว่าแบบเฮ้ยเผื่อเราเคยเจอเหตุการณ์ที่มันใกล้เคียงกัน
อืม ใกล้เคียงอ่ะอ่า
ใช่ใช่
อะไรแบบนี้อันนี้เราเข้าคนสุดท้ายเลยน้องเว้นได้เจอเจอแบบไหนมาบ้าง
ครั้งแรกเลยเจอแบบตัวเป็นๆเลยเดี๋ยวผมพูดให้ฟังนะครับผมเรื่องของผมน่าจะเป็นย้อนไปสามปีที่แล้วนะครับ
อืม
ตอนที่ผมยังเรียนอยู่มหาลัย
อืม อืม
อืม
ผมไปเที่ยวกับเพื่อนประมาณเที่ยงคืนละแล้วมีสาวมาหาผมมีสาวบอกว่าจะกลับแล้วเหรอขอกลับด้วยได้ไหมแล้วแล้วผมถามเขาว่าบ้านอยู่ที่ไหนครับเขาไม่ยอมบอกอ่ะแล้วผมก็อ่าเดี๋ยวไปส่งแบบเราก็เป็นแบบ
อืม
เออเราก็แบบสุภาพบุรุษ
ผู้ชายแมนๆแบบแบบ อ่าสุภาพบุรุษครับแล้วผมก็บอกเขาว่าได้เดี๋ยวผมไปส่งนะครับแล้วทีนี้ก็ขึ้นรถไปแล้วผมไม่รู้ว่าบ้านเขาอะอยู่ตรงไหนรู้แค่ว่าไกลจากบ้านผมมากหนึ่งชั่วโมงอะกว่าจะไปถึงอะเขาเข้าไป
อ่า อืมอืมอืม
อ่า
ในซอยแล้วก็มันเขียนใส่ว่าป่าช้าล่าง
หืม
ป่าช้า
ป่าช้าครับ
อ๋
แต่
ป่า
อ
ใช่อ่าทำไม บ้านบ้านเธอมันเป็นอย่างนี้อ๋อเข้าเข้าไปอีกแบบเข้าไปลึกมากอะในซอยนั้นเข้าไปลึกจนจนเห็นหมู่บ้านผมก็แบบอ๋อโล่ง
อ๋อโล่งใจ
อุ่นใจ
ใจใจใจชื้น
โล่งใจไปก่อนละ
เออ
ใจชื้นแล้ว
โล่งใจไปก่อน
เออ
อืม
แล้วแล้วผมก็ขับเข้าไปไปส่งที่บ้านเขาประมาณตีหนึ่งผมเพิ่งค่อยออกมาได้แล้วทีนี้ตอนที่ผมกลับอะถนนมันก็แบบไม่ดีสักเท่าไหร่แล้วผมไม่กล้าขับเร็วด้วย
ครับ
อืม
แล้วทีนี้ผมขับไปขับไปพอออกจากหมู่บ้านเสร็จ
อันนี้คือขับมอไซค์เลยครับขับรถยนต์
ขับมอเตอร์ไซค์ขับมอเตอร์ไซค์
อื
โอ้ยมอไซค์ด้วย
มมอไซค์ด้วย
มอเตอร์ไซค์ด้วย ผมไปเที่ยวคนเดียวผมต้องเอามอเตอร์ไซค์ไปไงขับไปออกจากหมู่บ้านแล้วทีนี้แบบเหมือนมันมีแบบหมอกควันอ่ะที่
อ่าหมอก
อ่า
ผมขับหมอกควัน
ควันมี
อืม
แบบหมอกควันใช่
อ่ามีหมอกมีอะไร
อืม
ผมก็ขับไปแบบปกติมากขับไปแบบชิวๆอ่ะสไตล์แบบใส่หูฟังแล้วก็ขับรถไปทีนี้ขนหนาวลุกแล้วแบบเย็นระเยือกอะแบบ
อืมอืม
อ่ามัน
ฟุบ
อืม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 
เย็นมันรู้สึกแบบขนลุกขึ้นมาเลยเออ
ใช่ขนลุกขึ้นมา
อืม
แล้วแล้วผมก็หันไปดูแบบฝั่งป่าช้า
อืม
อืม
ผมหันไปดู อะไรขาวๆอ่ะผมไปทวงเขาด้วยนะครั้งแรกที่ผมเคยเจอผมขับไป
เขาไม่
อะไรขาวๆแบบยืนสูงๆอีก
เขาไม่ให้ทักเวลา
ใช่แบบเหมือน
อืม
ไปต่างถิ่นนะ
เวลา
ใช่แบบ
ใช่ที่ลาว
เออ
เหมือนแบบ
เขาเขาถือเรื่องนี้แบบว่าถ้าเราไปต่างถิ่นหรือว่าเราเจออะไรที่มันแปลกๆอย่าทักถ้าทักแล้วเขาจะตามหรือ
ใช่ครับ ผมพูด เขาทักเตะ
เขาจะรู้เขาจะรู้ว่าเรากำลังพูดถึงเขาแหละ
ว่าเราจะเจออืม เราเห็นเขาเลยห้ามทัก
แบบ ผ้าพันเหมือนคนที่ตายแล้วแบบเขาพันอะแต่เขาไม่ได้เผาอ่ะ
อ่าพันแบบ อ
ผ้าขาวผ้าขาว่
ผ้า
า
อ่ะ
ผ้าขาวแบบพันหน้าแบบ
อืมอืมอืม
ว้าวแบบผมเห็นครั้งแรกแบบ หึอะไรอ่ะแล้วผมก็ขับช้าอีกนะขับไปแล้วก็จอดดูแบบ
คือเราความอยากรู้อยากเห็นแหละอ่ะ
ใช่ผม
มันมันมันระยะไกลไหมระหว่างที่เราประชันเจอ
ฝั่งอ่าภาษาจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมถนนมันจะอยู่แถวนี้ห่างประมาณสองสามร้อยเมตรนะ
อืมอืมอืมก็ยังเห็นง่ายๆ
อืม อืมอืม
ใช่ไม่
อยู่
อ่า
แล้วก็มันมีแบบหมอกควันอะไรไม่รู้อะผมก็ดูนะแบบเสาไฟเหรอด้วยที่ผมเมาด้วยใช่ด้วยความเมาผม
ด้วยความเมาอืม
อะไรอะ ใครอะผมก็พูดแบบผมผมก็ทักไปเลย
ยัง
โอ้โหคนเมาแหละ
เฮ้ย ใช่คนเมาแบบใครอ่ะทีนี้เขาก็ขยับอ่ะแล้วมันขยับแล้วผมก็ตกแบบเฮ้ย
เออได้อืม
ไม่ใช่ละทีนี้ผมก็ตกใจไงผมก็ตกใจแล้วผมก็แบบเฮ้ยเอาไงดีว่าแบบตัวผมสั่นไปหมดคือผมพูดตอนนี้ผมยังสั่นเลยเป็นเรื่องที่แบบครั้งแรกผมสั่นมากตอนนี้แบบแล้วผมก็เลยตัดสินใจแบบอ่ะถนนไม่ดีรถพังช่างมันเลยผมก็ขับ
เออ เออ อ่ะ
อืม
ไปเลยตอนนั้นแบบเพื่อออกจากตรงนั้นให้ได้อะ
ให้ได้อืมอืม
อืม
แล้วผมขับออกไปอ่ะกว่าจะถึงปากซอย
อืม
อ่าอ่า
ใช่แบบเฮ้ยทำไมมันนานถึงจังแบบผมขับแบบเร็วมากเก้าสิบอ่ะผมขับแบบผมอะไรผมไม่สนใจขับไปก็เออหลุมจนถึงแบบเห็นปากซอยก็ดีใจแล้วเริ่มเห็นไฟสว่างที่แบบตามถนน
หลุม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 
อืม
ผมก็แบบรีบขับผมก็
อืม
แบบผมไม่อยากไป turn แบบไกลๆไงผมก็
อืม
อืม
ขับสวนเลนไปเลยด้วยด้วยที่แบบกากันนะแบบขับสวนเลนไปจนถึงไปถึงฝั่งตรงข้ามอ่ะถึงประมาณตีสอง
โอ้โห
ถึงบ้านนะผมก็หายอ่าเมาเลยนะแบบทั้งที่ดื่มใช่ส่างเมาเลยแบบ
สั่งเมา อืม
อืม
หายเลยว่าผมเดินขึ้นเรือนมาก็ตัวสั่นแบบ ผมกลับมานอนทีนี้ผมนอนไปอ่ะมันนอนไม่หลับเหมือนมีมีเสียงอะไรมาแบบคอยกลอ่ะแบบข้างหลังผมก๊กกิ๊กก๊กกิ๊กก๊ก
อ่า
อืม
กิ๊กแบบมีเสียงแบบไม่อ่าก้อนหินตกกิ๊กกิ๊กแบบอะไรแบบประมาณเนี้ย
เออ
แล้วผมก็หลับไปเองแล้ว
อืม
มัน
แล้วทีนี้ผมไม่รู้ว่าผมฝันหรืออะไรแบบเหมือนโดนผีอำนะผมน่าจะเหนื่อยมากกว่าแบบ
อื
อะไรแบบ
ม
ตัวหนิงอะไรไม่ได้อะผมลืมตามาผมก็เห็นแล้วผมก็ร้องไห้ด้วยเพราะผมทำอะไรไม่ได้แบบร้องแบบผมก็พูดอยู่ในใจว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านช่วยผมหน่อยนะครับแบบ
อืม
อืม
อืมอืมอืม
ช่วยผมหน่อยนะครับผมผมไม่ได้ตั้งใจที่จะไปทักเขาหรือว่าอะไรแบบ
อืม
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 แล้วทีนี้ผมก็ตัดสินใจหลับไปอีกตื่นประมาณเจ็ดโมงเช้าปกติคนว่าต้องตื่นเจ็ดโมงเช้านะ
นี่มันมันเนาะเป็น
ใช่แบบแบบผมกลัวมากแล้วผมไปบอกแม่ผมแม่ครับเมื่อวานผม ไปทักที่ผมขับผ่านป่าช้ามาแล้วแม่ผมว่าไปทักเขาทำไมแบบแม่ผมก็ดูผม
อืม
เออเออ
ด้วยแล้วผมก็
อืม
อืมอืม
แล้วแม่ผมก็พาไปที่วัดวัดเจ้าแม่ศรีเมืองอะ
อ่าอ่าอ่า
อืม
เป็นวัดชื่อดังของของที่
ใช่
ของที่
อ
ลาวที่นครหลวง
ลาวเลยโอื
ม
อืมอื้ม
ที่ไทยเขาเรียกว่าอะไรศูนย์รดน้ำบอกเลยว่าอะไร
น้ำมนต์
ใช่น้ำมนต์แบบ
ไปอาบน้ำมนต์ไปอะไรอย่างนี้เลย
น้ำอาบ
อ่าอ่า
ใช่
ใช่ไหม
น้ำมนต์
แม่
ก็ประมาณ
เออ
ผมก็พาไปแล้วผมจากที่หน้าตาแบบซีดโทรมอะไรหมดอ่ะกลับมาแบบ
นั้นฮะ
ปกติได้
เปล่งปลั่งใช่แบบ
อืม
เออ
แล้วแม่ผมก็ว่าถ้าเห็นใครก็จะทักนะ
อืมอืม
อืม
ครั้งนี้ครั้งเดียวนะไม่งั้นแม่จะดุอีกนะผมก็แบบครับผมจะไม่ไปเที่ยวแล้วจะไม่ไปส่งสาวอีกแล้วครับ
แต่สุดท้ายก็ยังส่งอยู่ไหม
ไม่ส่งเลยครับผมแล้วแล้วผมทักบอกคนนั้นว่าครั้งครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะถ้ากลับบอกคนอื่นไปส่งก็ได้ไม่ต้องให้ผมไปส่งอีกแล้ว
โอ้ย แต่เป็นผมก็ไม่ไม่ไปส่งอ่ะเออก็ครั้ง
ไม่ไปส่งอยู่ดีไม่ไปส่งนะ
ต่อให้จะ
สุดท้าย
ผมขับรถยนต์ไปอ่ะผมก็ไม่ไปส่งอ่ะผมผมกลัวแล้วแบบผมไม่กล้าไปเลย
อืมคือคนที่ไปส่งเขายังเป็นคนเนาะเขายังไม่ได้เป็นผีเอ
ใช่เป็น
เออ
เป็นคน
คน
ไม่แรกๆตอนตอนโอเว่นเล่านี่รู้สึกว่า
อ
คนที่มันไปส่งอะเป็นผีเพราะเขาบอกว่าถ้าผ่านจุดนี้ไปเจอป่าช้ามันก็ไม่ไปส่งไง
เป็นผี มันก็ต้องบอกว่าเออไปก่อนเขาก็ฉลาดพูด
เออ เออก็ไม่
เราเราก็แมนแมนไงแล้วก็อืมอ่ะไปส่งเนี่ยเราแมนไม่ถูกที่ถูกเวลา
ใช่ เออ แมนผิด
เออเวลามากโอ้ยแบบด้วยความ
แมนผิดอ่าอ่าอ่า โอ้
ก็เป็นทั้งสามเรื่องเล่านะครับที่ที่เรียกได้ว่าแบบต่างคนก็ต่างแบบเจอแต่ละรูปแบบไม่เหมือนกันแต่สิ่งที่มันค่อนข้างเหมือนกันคือในรูปแบบของผีอำเนาะมัน
ใช่
อืม
มันให้รู้ว่าจริงๆแล้วมันเหมือนตัวมันขยับไม่ได้ปากมันจะพูดจะตะโกนอะไรมันไม่ออกแต่สิ่งหนึ่งที่มันทำได้คือ
อืม
ตามันตาเรา
ตา
ใช่
มองได้เราเหลือบเรามองเราจะหลับตาลืมตาได้โอ้ก็เป็นสามเรื่องที่น่ากลัวมากๆเลยเห็นเมื่อกี้บอกว่าจะมีเรื่องที่เกี่ยวกับออฟฟิศด้วยแต่ว่าเดี๋ยวเรารอชมในอี
อืม อืม
พี หน้าแล้วกันนะครับเพราะว่า อี พี นี้มันโอ้โหเราก็เราก็ฟังมาจุกๆแล้วเราก็ อี พี หน้าเราจะมาฟังเรื่องที่แบบมันเจอที่ที่ที่เราทำงานอ่ะเออมันมันมันต้องอยู่กับสิ่งเนี้ยทุกวันนะ
ใช่
อืม
ครับเพราะว่าเท่าที่ผมได้ยินมานี่คนในออฟฟิศก็ค่อนข้างเจอมากเลยทีเดียวก็เดี๋ยวเรารอติดตามชมใน
ใช่
อี พี ต่อไปครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนมากครั
ครับ
บสวัสดีครับ
ครับ
ในแต่ละวันมีสิ่งที่เก่งต้องคิดต้องทำมากมาย มีกิจกรรมที่เก่งชอบ มีเพื่อนๆ มีจุดมุ่งหมาย มีพลังที่เราเลือกได้ มี แค่เธอกับฉัน